จังหวัดราชบุรียังเป็นแหล่งปลูกและผลิตมะพร้าวน้ำหอมแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะมะพร้าวน้ำหอม GI ราชบุรี หรือว่าสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ นอกจากสร้างรายได้ให้กับชาวสวนแล้วนะครับมะพร้าวน้ำหอมราชบุรียังสร้างงานสร้างรายได้ให้กับอาชีพต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมะพร้าวน้ำหอมด้วย ติดตามจากรายงานครับ
หากจะพูดถึงจังหวัดราชบุรี นอกจากโอ่งมังกรที่เป็นของขึ้นชื่อแล้ว มะพร้าวน้ำหอมพืชเศรษฐกิจก็นับเป็นอีกหนึ่งของดี และยังเป็นสินค้า GI ของจังหวัดราชบุรีด้วยค่ะโดยจังหวัดราชบุรีมีพื้นที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 100,000 ไร่ มีพื้นที่ปลูก 7 อำเภอ ทั้งอำเภอดำเนินสะดวก อำเภอบางแพ อำเภอวัดเพลง อำเภอเมือง บ้านโป่ง โพธาราม และปากท่อ ที่สำคัญจังหวัดราชบุรียังมีโครงการพัฒนาการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรของดีราชบุรี เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์มะพร้าวน้ำหอมให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างด้วยค่ะโดยคุณประยูร วิสุทธิไพศาล ประธานวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกผักผลไม้ปลอดสารพิษเพื่อส่งออกจังหวัดราชบุรี ได้รวบรวมเกษตรกรที่ทำสวนไม้ผล ทั้งมะพร้าวชมพู่ฝรั่ง และได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีให้แก่สมาชิก เพื่อให้ผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐานและปลอดภัย สามารถส่งจำหน่ายไปยังตลาดต่างประเทศได้ ทั้งฝั่งเอเชียและยุโรป จนสร้างรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสมาชิกเพิ่มมากขึ้นค่ะ มาถึงถิ่นมะพร้าวน้ำหอมขอไปบุกสวนมะพร้าวของพี่วิชัยคงแป้น เจ้าของสวนที่อำเภอบางแพ หนึ่งในสมาชิกวิสาหกิจชุมชน โดยพี่วิชัยเล่าว่าทำอาชีพเกษตรกรมาหลายปี ปัจจุบันปลูกมะพร้าวไว้กว่า 12 ไร่แบบปลอดสารพิษ 100% การดูแลเน้นการใช้วัตถุธรรมชาติ ทั้งมูลไก่ เกลือและปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อบำรุงดิน บำรุงต้น ให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสูง มะพร้าวจึงมีผลขนาดใหญ่ รสชาติหวานหอม ที่สำคัญอำเภอบางแพยังได้เปรียบเชิงพื้นที่ และคุณภาพของดินที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุค่ะ
ส่วนมากจะหนักไปทาง มูลไก่ ขี้ไก่ ไม่ได้จะใช้เคมี พวกนี้มันจะใช้อายุยาว มันจะกินไปเรื่อยๆ มันจะบวกกับมูลขี้ไก่ไปด้วย อะไรไปด้วยผลมันจะดีขึ้น แล้วน้ำมันก็มีรสชาติหวาน มีซ่าอร่อย
นอกจากสวนของพี่วิชัยแล้วก็ยังมีสวนของพี่เลิศชายที่อำเภอดำเนินสะดวก
เลิศชายครับ
เดิมทีพี่เลิศชายปลูกฝรั่งและชมพู่ปลอดสาร ผันตัวมาปลูกมะพร้าว เพราะว่าปลูกง่าย ดูแลไม่ยาก เน้นการปลูกและดูแลแบบธรรมชาติค่ะ
เราปุ๋ยที่ใช้มันเราจะมีอยู่ เรียกว่าปุ๋ยไหมเรียกว่าปุ๋ยไหมล่ะมันเป็นสารปรับปรุงดินมากกว่าไม่ใช่ตัวปุ๋ยสารเคมีอะนะฮะไม่ใช่ปุ๋ยเคมี แล้วก็ มีขี้ไก่ ขี้ไก่ ขี้ไก่แล้วก็มีใส่เกลือบ้าง เกลือก็จะเป็นเกลือดำคือเกลือคุณภาพที่มันก้นบ่ออ่ะมันจะออกสีดำอะนะ เราก็เอามาใส่ เรื่องความหวาน ใช่ฮะ
เมื่อผลผลิตโตเต็มที่แล้วจะมีทีมงานรับจ้างตัดมะพร้าวเข้ามาตัดและคัดถึงที่ มะพร้าวที่ผ่านเข้ารอบจะถูกนำขึ้นรถไปส่งยังล้งมะพร้าวค่ะ
มันจะมีน้ำครับแต่ไม่มีเนื้อครับ แต่บางทีมันก็มีนะครับ แต่ข้างในมันจะเป็นคล้ายๆเอือนนะครับมัน ขรุขระ เนื้อมันจะไม่สวยอะครับ
ได้เวลาเดินทางเข้าลงสู่กระบวนการคัดสรรเพื่อส่งมอบคุณค่าจากธรรมชาติสู่ผู้บริโภคทั่วโลกกันค่ะ
ให้ผลผลิต ดีและมีคุณภาพ แล้วก็ที่ปัจจัยใหญ่คือจะเน้นบริหารให้เป็นออร์แกนิก เพราะส่วนกลุ่มเราเนี่ยเป็นผลไม้ที่ปลอดภัย ทุกอย่างก็คือจะต้องปลอดสาร อย่างน้อยต้องมีใบ GAP หรือต้องมีใบออร์แกนิก แล้วก็เราสามารถ ส่งออกสู่ตลาดสากลโลกได้ครับ
จริงๆแล้วเครือข่ายธุรกิจบีชคลับเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ช่วยผู้ประกอบการในทุกด้านนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ประกอบการเขาต้องการความช่วยเหลือในด้านใดในช่วงนั้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับมะพร้าวราคาตกต่ำ นะก็มาช่วยกันคิดว่าทำยังไง จะให้มะพร้าวมีราคาสูงขึ้น
ความพิถีพิถันและใส่ใจตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์ บำรุงดิน การปลูก การดูแลสวนแบบปลอดภัย ส่งผลให้มะพร้าวน้ำหอมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกผักผลไม้ปลอดสารเพื่อส่งออกจังหวัดราชบุรี เป็นที่ต้องการของตลาดโลก บวกกับการพัฒนาองค์ความรู้และเทคโนโลยีอยู่เสมอ อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐและภาคเอกชน จึงสร้างความสำเร็จให้กับพี่น้องเกษตรกร สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ให้ได้มีอาชีพ มีรายได้ที่มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ ทีมข่าว NBT ภาคกลาง รายงาน